ไหนเอาเหนียวหลอดเอา นี่สิ
หมุนไปทางซ้าย
อันนี้สิอันนี้สิ
หมุนไปทางแม่ มา
โอ้ยหลอดหลอดเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวหลอดเดียวเนี่ยนะ หลอดทั้งหัวนี่นะ โอ้
เปลี่ยนฟังผลนะบอ
โอ้ยพอจะแตกเลย
ฮะอุ้ยถอดมาขนาดนี้เลยเปลี่ยนเลยเดี๋ยวมันขาดอีก เรามีหลายหลอดอยู่แล้วเนี่ยทุกนั้นมาทางไหนหลายแท้
โอ้ยตกไว้เลย
ซื้อสต็อกไว้
อืม
อีก นั่นแหละกดลงเบิ้งมันลงก่อน อีกข้างหนึ่ง อีกข้างอีก เพราะว่าสื่อผิดอันแล้วนี่ ผิดอันแล้วพี่ตุ้น
แม่นบ่
แมน นี่มันเยื่อง ตัวนี้มันไม่เยื่องตัวนี้มันตรง
นิดหนึ่งเนาะ
แมน นั่น เดี๋ยวเรื่องของผมดีกว่า
โอ้
อ๋อมันก็เหมือนกันนี่
อันนี้นิดหนึ่งอะเนาะ
อ๋อ
อันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะเนาะ โอ้แค่นี้ก็ทำมาเหรอ
มันก็เหมือนกันนี่
ไม่เหมือนขามัน สีเขาเป็นห้อย
โอ้ยตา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 ย
ขามันยาวเหรอตุ่มมันยาวเหรอ
มันเยื้องกับไม่เยื้อง เบิ้งหลอดอื่นเบิ้งมีอีกที่กันบ่ที่กันที่กันบ่
ตรงหมดเลย ไอ้ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยเนาะ แต่หลอดมันทำนิดหนึ่ง เยื้องนิดหนึ่งอะ
อ๋อ มันเอียงอ่านิดนึง
เยื้องนิดหนึ่งรู้ก็ทำมาเนาะ
ไม่อันนี้ตรง
โอ้ตาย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  เพิ่งรู้เลยเนี่ย โอ้
นู่นฝาครอบอยู่นู่นไปถ่ายฝาครอบมัน ถามบอก ขนาดนี้
ลองดู
เนี่ย อันนี้เขี้ยว <coughs> เขี้ยวไม่ไม่เหมือนกันนะอันนี้เขี้ยวจะตรง อันเก่าเขี้ยวมันจะเยื้อง ทีนี้เราจะแก้ไขโดยการ ตัดเขี้ยวออกเขี้ยวหนึ่ง อันนี้เขี้ยวเยื้องนี่เขี้ยวตรง อ่ะเราตัดเขี้ยวออกเขี้ยวหนึ่งของเราก่อน โอเค ไป จะตรงไหน ตรงนี้ตรงปลายนี้จะมีแรงดีดเยอะเราจะเอาเขี้ยวมาอยู่ตรงปลายนะครับผม เอาต้นเปิดเลย โอเค
ธรรมดา
งั้น อ่ะปิดเลย ขันเหนียวนะบอลนี่
พอแล้วเพื่อน
เอาแล้ว
ที่ข้านถอด
<laughs> อ่ะเอาใส่
ไม่เสียงหลอดเดียวถอดขนาดนี้โอ้ตายตาย
ขันเข้าไป อืม ไหนอย่างเดียว
นี่คือมันไปแล้ว
ตัวนั้นมาเห็น อ๋อ ทำไมใกล้ ขึ้นนี้ต้องขึ้นนี้ อ่ะ ดันไว้นะ ยังไม่ขึ้นเด่นเลย น็อตผิดอยู่ เออน็อตผิดอัน ใครยังขึ้นหนึ่งหนึ่ง โอ้น็อตผิดอัน อันนี้มันเกี่ยวมิน อ่ะสอง โอ้มันน็อตเขาหวานหรือเปล่า โอ้หวานเลยเด้อ
เอามา เดี๋ยว
แค่ขันน้อยเดียวนึงก็น่าหวาน
อืม เอาแล้ว ที่ในเรื่องในราวเดี๋ยว
โอ้หวานดีๆทุกคน บ่เข้า ขันตั้งนานไม่เข้า หวานนี่ดี
Sandto Shop สวัสดีครับ
แต่ว่ามันขึ้นยังกึกกึกกึกอยู่
ยังอยู่ตรงนี้
อ๋อกินหนักปะ
เออไอ้เฉพาะไอ้คายสองตัวแล้ว <laughs>
เอากันไว้ พี่อยู่มีอย่างละพี่อยู่มีอย่างยึดละ
อืม
เหลือของพี่ทูนละคราวนี้ ทีนี้กระจังหน้าเราจะมีขันน็อตตัวหนึ่งนี่เอา นะกระจังหน้าจะมีขันน็อตตัวหนึ่งนะตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นกิ๊บนะเราดึงได้เลยเห็นไหม ดึงได้เลย แต่จะมีน็อตตัวหนึ่งนี้ นะถ้าไม่ได้ถอนถ้าไม่ได้ขันออกนะ หักแน่นอน มาดูพี่ทูนขันมีน็อตตรงไหนบ้างอ่ะลองดู มีตรงนี้หนึ่งนะพี่ทูนนะ ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งเป็นสามตัวนะครับผม หนึ่ง แล้วก็ สองแล้วก็สามตรงนั้น
โอ้ยเวทเวทตุรัง
นี่นี่
ไปคำไกลไกลเนาะ อืม
ขอเข้าห้องเย็นก่อนนะ
หมดหรือยังไม่รู้น็อตเนาะ
มันไม่ตรง
ตรงไหมฮะ
ฝั่งนู้นไม่ตรง
เข้าเลย
มันไม่ตรงไม่เข้า อ่า
ของเขาซะเนาะ
เอา
ยังยัง
ได้ตรงแล้ว น็อตอยู่นู่น
โอ้ดูดิไปใส่แองด้ามดิโอ้ยตายแล้ว ลูกน้องช่างแสนเนี่ยไม่ไหวแล้ว ที่สุด
เจ็ดสิบบาท